พบกับบ้านพร้อมที่ดินสไตล์บ้านสวนไว้เป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะ บรรยากาศสวยๆนะคะ ร่มรื่นด้วยธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในหมู่บ้านบางน้ำผึ้งค่ะ อำเภอมโนรม จังหวัด Chai Nat ติดกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอมโนรมนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เมื่อปี 54 น้ำไม่ท่วมนะคะ ราคาต่ำกว่าประเมินค่ะ พื้นที่ขนาด 1 ไร่ 2 งาน 43.9 ตารางวานะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น มีที่จอดรถประมาณ 3 คัน มีบรรยากาศที่ร่มรื่น มีต้นไม้น้อยใหญ่บนพื้นที่นะคะ ราคา 2,390,000 บาทค่ะ ฟรีค่าโอนค่าภาษี อยู่ใกล้โลตัส อยู่ใกล้สวนนก Chai Nat อยู่ใกล้เมืองโบราณโคกไม้เดน อยู่ใกล้โรงเรียนต่างๆ หลายๆ สถานโรงเรียน อยู่ใกล้โรงพยาบาลมโนรม อยู่ใกล้โรงพยาบาลรวมแพทย์ Chai Nat นะคะ สนใจแปลงนี้ติดต่อทักคุยรายละเอียดและนัดชมพื้นที่ติดต่อได้ตามเบอร์โทร ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเลยนะคะ นัดหมายกันล่วงหน้าค่ะ ไปชมแปลงจริงก่อนตัดสินใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ